สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะเป็นชุดเหมารอบเช้านะต้องใช้คำนี้นะพี่นะเหมาหนึ่งถุงเลยนะครับก็มาคัดพร้อมๆกันนะครับหลักบ้างย่อยบ้างนะครับแล้วก็ตามหน้าพระนะครับราคาเบาๆครับพี่นะครับเริ่มต้น300 บาทนะครับอาจจะมีแบบรวมบ้างอะไรบ้างนะครับนะปะปนกันไปพี่ตามสไตล์เราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับอ๋อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเช้าเช้าหนึ่งถุงนะครับในหนึ่งถุงนี้มีอะไรพี่ๆรับชมบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันพี่นะครับ มารายการแรก ขออนุญาตเช็ดกล้องนะเนี่ยขออนุญาตเช็ดกล้องนะครับ รายการแรกนะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรพ่อเทียนหรือเปล่าเนี่ยพี่พระบ้านๆมันต้องหน้าพระแบบนี้นะครับ พี่ๆจ๋าพระบ้านๆมันต้องหน้าพระแบบนี้นะครับนี่ครับพี่นะเพิ่งได้มาผมก็จัดให้เลยนะครับ ไม่กักนะครับนี่ผมจัดให้เลยพี่นะผมไม่มั่นใจเป็นของหลวงพ่อเทียนหรือเปล่าพี่พ่อเทียนวัดโบสถ์อ่ะนะครับเนี่ยเดิมๆแน่นอนครับพี่นะครับดูง่ายๆครับพี่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เอาไป300นะครับไม่ลีลาแล้วนะเพราะพระเราเยอะโอ้โหเยอะมากอ่ะนะครับเราก็มีเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญ เปลวเพลิงนะครับเปลวเพลิงเปลวเทียนเปลวอะไรก็ได้นะครับได้ดูเนื้อที่พระบ้านๆนะครับน่าใช้นี่พี่นะหลวงพ่อพรหมนะ นี่ดูง่ายๆพี่ พระแบบนี้คือพระแบบเขาเรียกอะไรดูง่ายอยู่แล้ว300นะครับไม่ต้องเป็นอะไรกันมากมายพี่เช้านี้นะครับแล้วนี่อีกองค์นึง นี่ครับพี่นะครับพวกปืนแตก ปืนแตกฟ้ากำรนนะครับผิวเดิมๆหิ่งๆเลยเนี่ยเอาไปใช้พุทธคุณกันนะฮะในชุดรอบเช้านะพี่นะเอาไปใช้พุทธคุณกันเนี่ยพี่รอยชอบเป็นไงเดิมๆ300นะครับ300 บาทนี่คัดไปพร้อมกันเลยนะครับเราก็มีองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรพ่อสาครไหมโอ้โหบอลยังเดิมๆอยู่เลยพี่นะครับพี่ดูบอลเนี่ยนะครับบอลยังเดิมๆอยู่เลยพี่นะครับขุนแผนนะครับหลวงพ่อสาครหรือหลวงปู่ทิมเนี่ยโอ้โหพี่ดูพิมพ์ดิชัดเจนครับพี่พระไม่ได้ใช้นะพระไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้เลยพี่มวลสารยังเป็นก้อนอยู่เลยเห็นไหมมวลสารยังเป็นก้อนอยู่เลยจ้ะพี่เอาไป300นะครับเช้าๆอะไรมึงวะเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยตะกรุดที่ไหนนะ หลวงพ่อเลยวะเนี่ยนะหลวงพ่อหวันปะหรือหลวงพ่ออะไรพ่อหวันคลองคูนปะพิจิตร นะครับตะกรุดอะตะกรุดไอ้แท้แท้แน่พี่ดูเอ็นเลยแต่เขาไม่ได้แขวนเนี่ยเอาไป300นะครับผมไม่รู้ของพ่อแล้วพ่อหวันปะเจ้าของเขาบอกมาอยู่นะนะครับผมก็ไม่กล้าตีนะครับเราไม่รู้จริงอ่ะใช่ไหมเราไม่รู้จริงเราไม่กล้าตีดิพี่นะครับ อันนี้หลวงพ่อเลยนะ รูปคุณแม่นะนี่รูปคุณแม่บุญเรือนนะใช่ไหม เนี่ย รูปคุณแม่บุญเรือนนะ รูปคุณแม่บุญเรือนนะผมให้ไปคู่กันนี่ก็ได้เนี่ย เอาใส่ซองเดียวก็ได้เนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นพระพุทธชินราชพระแท้นี่แหละพี่พุทธสมาคมพิษณุโลกผมให้ไปคู่กันเลยเนี่ยใส่ไปด้วยกันเลยพี่เอาใส่ไปด้วยกันเลยนะเอาไป300อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลูกคุณแม่บุญเรือนผมแถมอันนี้ไปให้เนี่ยนี่ก็แท้พี่นะครับคือเป็นพระบ้านบางทีมันหลักบ้างย่อยบ้างนะเอา300ผมเล่นราคาเดียวรวดเลยวันนี้ นะครับผมไม่รู้จะแบ่งราคาไหนอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยเนี่ย เนื้อดินเนี่ยไม่หลวงพ่อกวยก็หลวงพ่อเงินน่ะ แต่เขาบอกหลวงพ่อกวยแต่ผมดูไม่คล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานเลยวะ พระแท้นี่แหละพี่นะบางทีเราต้องหาที่ช่วยกันเนี่ย เอา300พี่ ถ้าใครที่แบบว่าเก่งๆพระหรือเชี่ยวชาญเกี่ยวพระลึกลับนะมาหาผมในเช้านี้นะโหสุดยอดเลยพี่เอาไป300นะครับไป300 บาทนะครับอันนี้กล่องเปล่านะกล่องเปล่าเอาออกไว้ก่อน มีเยอะนะครับมันมีพวกปะปนกันมา แล้วก็อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นไอ้ขุนไกรใช่ไหมขุนไกรวัดพระรูปนะ นี่พี่นี่ครับดูเนื้อดินเลยแล้วดูการเลี่ยมเห็นไหมคือบางทีบ้านชาวบ้านพี่นะการเลี่ยมสมัยก่อนเขาจะมี เล่นลวดลายหน่อยมีการเล่นนู่นเล่นนี่นะครับ เอา300นะขุนไกรแนววัดพระรูป โหดูง่ายพี่ดูดิ พระเป็นพระหิ้งๆนะพี่นะ บางบ้านผมนี่ผมยกห่อมาให้เลยเนี่ยนะผมยกห่อเนี่ยเจ้าคุณนอเนี่ย พระแท้นะแต่ไม่รู้เขานิยมหรือไม่นิยมไงพี่เนี่ยเจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอ300นะครับคือเรารู้ว่ามันอาจจะแบบว่ามันมีการแบบว่าหลักบ้างย่อยบ้างนะครับคือ เนี่ยพี่สไตล์หน้าพระบ้านจะเป็นแบบนี้นะครับใครที่มีพระที่บ้านนะครับลองงัดมาดูเลยพี่ๆจะเป็นแบบนี้แหละมันไม่มีหลักหมดหรอกพี่นะหลักหมดมันไม่ใช่นะ เอาไป300พี่เอาแบ่งให้เช้าๆนะครับ อันนี้เนื้อดำนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะ อันนี้หลวงพ่ออะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูไข่ดิ เนื้อดำนะครับ เฮ้ยเหมือนมีจานมือด้วยอะใช่ไหมเนี่ย เหมือนมีรอยจานมือเนี่ย เขาเขียนไว้ว่าอะไรวะเนี่ย07วัดอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยวัดอะไรนะวัดนักนักนกนกอะไรนะ เฮ้ยจริงๆนะมีรอยเขียนไว้นะจริงๆนะพี่วัดอะไรนะ วัดราชอะไรนะวัดราชอะไรนะ พระจริงๆเป็นพระพันเป็นพระแท้แล้วเอา300อ่ะใครอยากไปนั่งหาไปค้นหาเองเลยพี่นะครับเอาไปค้นหากันเองนะ ความเยอะนะครับผมจะเล่นทันไหมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นลีลาสองหน้าเนื้อชิน อันนี้สองหน้าเนื้อชินนะ นี่ดูเลยดูง่ายพี่อันนี้เป็นเนื้อชินเขียวด้วยสองหน้าดูดิแล้วเลี่ยมจับขอบแบบโบราณเลยไหมดูขอบก็เป็นขอบทองเหลืองเก่าๆโบราณโบราณอ่ะ300ไม่ต้องไปอะไรมากมาย นางอันนี้เป็นนางของวัด อันนี้อะไรนะมีโรงทอมี ดูดิเนี่ย อันนี้เป็นอีกุนึงอ่ะนะครับเป็นนางอันนี้พระดูเขาได้นะกุสุดสวัสดเหรอนี่ครับพี่ เนี่ย300 300แล้วก็ สมเด็จ อันนี้หลวงพ่ออะไรพี่หลวงพ่อจ้อยไหมหรือหลวงพ่ออะไรนะ โหพระแบบลึกๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับแต่มันเป็นพระแท้แต่มันพระลึกๆทั้งนั้นเลย เนี่ยหลวงพ่ออะไรพ่อจ้อยไหม นะพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์นะใช่ไหมเนี่ย คล้ายครับคล้ายครับคลาดูดิ คาบเป็นเดิมๆเลยพี่เอา300นะครับไม่รู้เช้านี้พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมดูนะครับอันนี้เป็นของ อาจจะเป็นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับเจ้าแม่กวนอิมแต่ผมจะให้ไปคู่ก็เลยเดียว เนี่ยว่าผมให้คู่เดียวเอาไปคู่พ่อเงินนะเนี่ยนะมีหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นยาฟ้านะครับเป็นเหรียญรูปไข่ นะครับหลวงพ่อเงินนะผมให้ไปคู่ก็เจ้าแม่กวนอิมเลยเนี่ยพ่อเงินบางคลานเนี่ยพี่พิจิตรนะครับดูดิวัดวังตะโกบางคลานพิจิตรโพธิ์ทะเลเนี่ยเนี่ยผมให้คู่กันเลยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเป็นของเจ้าแม่อะแล้วเขามีสัญลักษณ์รอยจงรอยจานข้างๆด้วยนะดูดินะ นะครับผมให้คู่นะ คู่เนี้ยเอา300เดี๋ยวผมวางเป็นคู่ไว้ให้นะครับคู่เนี้ยไป300 บาทนะครับ คือเช้านี้คือเราเล่นกันแบบดิบๆเลยนะไม่มีการ มาตกแต่งมาใดๆทั้งสิ้นนะครับมาถึงผมจ้ำให้เลยนะมาถึงนี้ผมจ้ำให้เลยนะ ครับหน้าพระไม่มีการมาคัดนะครับนี่คือพระบ้านเนี่ยพี่ห่อได้ห่อมาเลยนะครับนี่หลวงพ่ออะไรนะ หลวงปู่ทวด53หลวงปู่ทวดเอา300นับ300เต่าเล็ก นี่เต่าหลวงพ่ออะไรนะ โอ้มีความหลากหลายเหลือเกินหลวงปู่หลิวนะครับเนี่ยแท้ๆเนี่ยพี่นะหลวงปู่หลิวแต่แค่ว่าไม่รู้จะยอดนิยมเขาหรือเปล่า อันนี้ปี55วัดไร่แตงทองเฟื่องฟู300บาทนะครับ นี่หลวงพ่อโดวัดนาประตูม นะครับพระปิตาหลวงพ่อโดวัดนาประตูมพี่นะพระแท้ซึ่งแลดูง่ายนะครับสายชลบุรี หลวงพ่อโด นะเวลาวัดนาประตูมนะพิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะครับ 100% แล้วเป็นพระแท้ด้วย นี่พิมพ์พ่อโดนาประตูมนะครับเอา300พ่อโดนามาตูมนะครับแล้วก็ อะไรนู้นเนี่ยอันนี้อะไรนะ อันนี้เป็นปืนแตกนะมีองค์นะ อันนี้น่าจะเป็นอ๋อปืนแตกเสียนกลมฮะเสียนกลมเสียนบาทเสียนอะไรนะดูดิเสียนเท่าจะกลมๆเห็นไหม ใช่ไหมพิมพ์เสียนกลมแล้วแบบเป็นพิมพ์ที่ดูง่ายมากเลยนะ นี่ปืนแตกนะครับแล้วดูเนี่ยรอยตะไบรอยสาเนี่ย300เสียนกลมนะครับ เล่นกันแบบเขาเรียกอะไรดิบๆเลยอ่ะดิบๆโหดๆเลยอ่ะโอ้โหเปิดโลกตรงนี้มันมากนี่เปิดโลกในผ้าบ้านเนี่ย นี่พี่ดูเนี่ยด้านใจกลางเขียวเลยอ่ะใจกลางเขียวเป็นหินเลยอ่ะ นี่เปิดโลกเนี่ยเอา300บาทนะครับ อันนี้ปีไหนเนี่ย15ไหมแต่เอาโหออกหลายวัดเหลือเกินพี่ดูอัปปาก้าพระไม่เก๊นะครับพี่ดูเนี่ยดูการปั๊มเนี่ยรอยปั๊มแรงอัดรอยกระแทกนะครับอะไรอย่างนึงคืออะไรรู้ไหม ความแห้งของเนื้ออัปปาก้านะครับไม่ใช่พระของทำเทียมเลียนแบบนะครับ เนี่ยไม่ใช่พระทำเทียมเลียนแบบนะครับพี่15นี่ดูหน้าดูตาดิกริปเลยตรงพิมพ์เป๊ะเนี่ยคมกริปเอา300ผมไม่มีราคาอื่นในพี่เลยนะผมรัวราคาเดียวเลยพระทบนี่ดูพระบ้านเขาเนี่ย นี่พระทบนะเป็นพุทธกวักเนื้อเขาจะแบบว่าออกแห้งๆด้านๆเห็นไหมแล้วเนี่ยเป็นพระชาวบ้านพิมพ์จะออกแห้งๆเลยนะมันจะไม่ผีสีแบบสดๆอ่ะไม่ใช่พี่ไม่มีสีสดเลยนะครับมีแต่ความแห้ง นี่ดูเขาเก็บเนี่ย300พุทธกวักหลวงพ่อทบ300 บาทนะครับผมบอกคำเดียวเลยจุใจแน่นอนอ่ะ นะครับนี่ปู่บุญเนี่ยนี่ดูรอยพระชัยปู่บุญที่เขาเก็บเนี่ย นี่พี่ดูความแห้งเขาเนี่ยนะครับพระบ้านเนี่ยเอกลักษณ์คือความมันแห้งแห้งเก่านะครับมันจะแห้งเก่าผิวพระนี่จะคนละสีกับทั่วไปเลยอ่ะ นี่ดูดิแห้งจริงนะพระชัยครับพี่ นะครับลงชาติปิดทองเนี่ย ดูดิเอาอีก300นะครับพระชัยปู่บุญโคตรดูง่ายเลยพี่ นะครับดูง่ายๆเลยนะเอาอีก300อันนี้สมเด็จคะแนนลุงเนี่ยเป็นของหลวงพ่อแพรไหมเนี่ยสมเด็จคะแนนลุงเนี่ยดูเนี่ยพระแท้ๆเนี่ยไหมดูมวลสารเนี่ย เป็นสมเด็จลุง เนี่ยเป็นไง โอ้เฮ้ย300นะครับ300แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นรุ่นน่าจะมีตอกเสือดำเนี่ยรุ่นเสือดำเนี่ย ตอกชัดเจนนะครับเสือดำเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่
คุณแผนเครื่อง
เนี่ยไหมเนี่ยดูดิ
ชัยมงคล
เอา300นะครับตอกเสือดำนะนี่ เสือดำที่ไหนใครรู้จัดไปในงาน <laughs> อยู่กับผมนี่แบบ นะหลากหลายนี่อันนี้จะเป็นพระครูมูลนะ พระครูมูลในสมเด็จเนี่ยหรือจะเป็นที่ไหนอ่ะอุ้ยแต่มีจารย์อัคราไม่ใช่พระครูมูลนะครับน่าจะเป็นภาษาแบบออกทางเหนือไหม ภาษาแบบ เนี่ย โอ้โหสมเด็จนะสมเด็จผมให้คู่ดีกว่า นะสมเด็จนี่มันต้องให้คู่กันไปแล้วนะครับนะคู่กันเลยเดียว นี่ไหมเอาผมให้คู่กันแล้วกันเดี๋ยวผมใส่ในซองเดียวกันไป อันนี้ผมดูเป็นพระครูสุพจน์นะ เนี่ยดูดิ คือแม่งไม่ใช่พระแบบเขาได้ไม่ใช่พระสนามแน่นอนพี่ คือแบบสุดๆเลยพี่อ๋อสุดๆเลยพี่ดูเนื้อดิ นี่ผมแถมเหมือนใครปิดองค์นี้แล้วผมแถมให้แล้วกันเหมือนใครปิดองค์นี้แล้วผมแถมองค์นี้ให้แล้วกันเนี่ยเอาเนี่ยสององค์นี้ไป300เดี๋ยวผมใส่ซองเดียวกันไว้ นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ซองเดียวกันไว้พี่เนี่ยอันนี้เป็นของพระครูสุพจน์นะ นะครับเป็นของพระครูสุพจน์นะเอาคู่นี้นะเอา300นะครับคู่นี้นะเอาไป300 บาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้ นี่ครับใส่ซองไว้ให้เดิมๆพี่นะครับเดิมๆเลยเอาวางตรงไหนดีวะตรงนี้ดีกว่า คู่นี้ไป300เพราะผมเล่นราคาเดียวอยู่แล้วองค์นี้ เป็นหลวงพ่อรวยแนวอายุอะไรนะวัฒนมงคลเลยนะ เขาเล่นกันไหมนะครับเขาเล่นกันไหมแต่เหรียญสวยกิ๊บเลยนะเดิมๆจากกล่องแบบนี้เลยพี่เนี่ยดูดิ เหรียญสวยกิ๊บเลยผมไม่รู้เขาเล่นกันหรือเปล่า หลวงพ่อรวยเนี่ย มีโค้ดด้านบนเลยพี่ดูผิวดิผิวเดิมๆเลย อันนี้ปีอะไร ปี60เหรอ นี่8 ปีแล้วนะครับเอาดูดิคราบเดิมๆพี่เห็นไหมพระไม่ได้เป็นพระแกล้งเก่านะครับเป็นพระชาวบ้านดูดิ นะเป็นพระชาวบ้านพี่นะปี60เอา300นะครับเล่นกันไหมเอา300 บาทนะครับดูผิวฝุ่นๆยังเข้าเลยพี่ นะครับ300 บาทนะครับ300แล้วก็ องค์นี้เป็นพระปิตา เป็นเนื้อคล้ายๆเป็นเนื้อแบบ คุกลักครับพี่นะครับเป็นพระปิตาเป็นพิมพ์ตุ๊กตาพี่ นะครับเป็นพิมพ์ตุ๊กตาผงคุกลักนะแห้งๆเลยนะ จริงๆพิมพ์เนี้ยเป็นของหลวงพ่อทับวัดทอง นะครับแต่อันนี้มันเป็นผงคุกลักเอา300 บาทนะครับ300ตลับอะไรนะ ตลับหลวงพ่ออะไรวะเนี่ยพี่นะครับตลับอะไรเนี่ย มีอะไรข้างในไหมโอ้โหมี เห็นแม่นางกวักปะเนี่ย นะครับพี่ดูสีตลับเลยนะครับมีเหมือนแม่นางกวักไหมแม่นางกวักแล้วก็พระอะไรอยู่ด้านในอ่ะอันนี้เป็น ผมดูเป็นหลวงพ่อกลวยเลยเนี่ยเนื้อแบบดูดิ เนี่ยสุดๆเอาไป300เนี่ยใส่ไว้เหมือนเดิมเนี่ยเอา ใส่ไว้เหมือนเดิมพี่นะครับเนี่ยตลับยาหม่องเนี่ยนะตลับเนี่ยนะเอาไป300ตลับ300นะครับแล้วก็อันนี้พระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆแบบเดี่ยวอ่ะ คล้ายๆเดี่ยวดำเดี่ยวแดงครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ในเป็นพิมพ์เก่าเลยนะ นะครับพี่จ๋าเป็นพระเก่าเลยนะ เห็นไหม เนี่ยเป็นพระเก่าเลยนะ โหปึกปึกจริงดูดิ เอาไป300 บาทนะครับ300อันนี้ปู่ยิ้ม นะครับปู่ยิ้มปู่ยิ้ม วัดหนองบัวก็พี่แห้งๆเลยนะแห้งๆหิ่งๆเลยนะ นี่ปู่ยิ้มเอา300นะครับปู่ยิ้มเอาไป300ปู่ยิ้ม300สมเด็จนะครับสมเด็จเป็นของ พิมพ์ลึกๆแบบนี้พี่ปู่หินไหมเนี่ย ฝุ่นๆเลยนะฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะ ดูเหมือนคล้ายหลวงปู่หินเลยพี่ เอา300นะครับสมเด็จนะพิมพ์ลึกๆปู่หินนะเอา300นะ300แล้วก็องค์นี้เป็นอะไรอ่ะโอ้โหนี่เป็นเม็ดแบบ อันนี้แห้งจริงวะพี่ดูดิ เป็นเม็ดแบบของหลวงปู่จีนเลยพี่นะฐานหมอนนะ ดูเม็ดนี่เนี่ยโหโคตรสุดพี่เห็นไหมเอา300 300 บาทนะครับ300ก็องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อ อรหังนี่ครับเขาเขียนไว้ชัดเจนไหมสมเด็จอรหัง สมเด็จอรหังนะครับเนี่ยเขาเขียนไว้นะอรหังวชทชวทชนะ เอา300ไม่รู้ที่หรอกพี่นะครับผมก็อย่างนั้นแหละอย่างว่าแหละแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อ หลวงปู่ดูวะเนี่ย น่าจะใช่นะมีรอยช่อเดิมๆด้วยนี่ครับพี่สัญลักษณ์ท่าน ด้านหลังเป็นพระพรหม นะครับเป็นพระพรหมนะครับหลวงปู่ดู ปู่ดูวัดสแกครับพี่ เอา300ปู่ดู300แล้วก็องค์นี้เป็นอะไรเนี่ยเหรียญหลวงพ่ออะไรหลวงปู่เหรียญนี่ไงผมว่าแล้วเนี่ยหลวงปู่เหรียญนะครับหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวไหมเป็นพิมพ์ยืนครับพี่รูประฆังเลยนะ ผิวหิ่งๆเลยพี่หลวงปู่เหรียญ นะครับปู่เหรียญที่ไหนเนี่ยหนองคายนะครับไม่ใช่นู่นนะนี่ครับพี่แล้วหนองคายครับพี่ปี39นะหลวงปู่เหรียญฉลองเจดีย์300 บาทนะครับปู่เหรียญไม่ใช่ปู่เหรียญนู่นแล้วนะครับไม่ใช่ปู่เหรียญที่นู่นแล้วนะ แล้วก็อันนี้น่าจะ อะไรวะเนี่ยมีโอ้โหพี่พ่อแก้วมาพร้อมพยันเลย นะพยันที่ไหนวะเนี่ยนะเอาใส่มาด้วยกันเลยพี่พ่อแก้วนะ นะครับโอ้ยองค์นี้ขอความโดดเด่นนิดนึงพี่นะครับองค์นี้นะพ่อแก้วหลังแบบเลยนะพี่นะพิมพ์เล็กนะขอ500นะขอ500 บาทนะครับพ่อแก้วนะครับขอ500แล้วกันนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นเหรียญของลพบุรีพี่ปี18นะครับที่ไหนก็ไม่รู้นะ นะครับเนี่ยที่ อะไรเนี่ย พิกุอะไรลพบุรีปี18นะ เอา300 บาทนะครับ300แล้วก็มีพระอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆแบบถ้ำเสือ เนี่ยพี่ถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่อะ เห็นไหม ถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะ หลังมีรอยบากอ่ะถ้ำเสือครับพี่ พิงแห้งหิ่งหิ่งบ้านๆเลยพี่เอา300เอา300นะครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะองค์เนี้ยสวยมากเลยพี่นะองค์เนี้ยเป็นของหลวงพ่อหลวงปู่เผือก ออกอีกวัดนึงอ่ะนะครับโอออกอีกวัดนึงพี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอ่ะออกอีกวัดนึงอ่ะ นะออกต่างวัดอ่ะเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้พี่ช่วงเช้านะครับข้อมูลเราอาจจะแบบ พร่ามัวมัวเบลอๆหน่อยนะนี่หลวงปู่เผือกนะครับโหโคตรสวยเลยพี่ดูดิ300ปู่เผือก ปู่เผือกแล้วก็สมเด็จเอ้ยอันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยไหมนะคุ้นไหม เนี่ยบัวฟันปลาแบบเนี้ยแล้วเคลือบเหมือนลง เขาเรียกลงแรกอ่ะ เนี่ยสมเด็จบัวฟันปลาลงแรกเนี่ยใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อดิ ลงแรกเคลือบแรกไปเลยพี่ใช่หลวงพ่อกวยไหมเหมือนคุ้นพิมพ์เหมือนของหลวงพ่อกวยอ่ะ นะครับเอา300เอาคุ้นพิมพ์ นะครับคุ้นพิมพ์แล้วก็โอ้โหนิยมองค์นี้นะครับพลาดไม่ได้เลยหูปลาบาด้วยช่อเดิมเนี่ยดูเนี่ยหูปลาบาเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อพิมพ์นิยมเนี่ยดูความแห้งของโลหะดูสาแดงเนี่ย โอ้โหนี่จี๊ดจริงพี่นะครับนี่บ้านๆเลยครับ หูปลาบาขอ500แล้วกันพี่โอ้โหสวยแม่ดูช่อดิ นี่ถ้าธรรมชาติพี่นะครับธรรมชาติเอา500 บาทนะครับหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินแล้วก็เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับปู่แหวนนี่ก็พลาดไม่ได้ครับพี่นะครับหลวงปู่แหวนกิฟเลยเนี่ย ผิวพระไม่ได้ใช้เลยพี่คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆนะครับนี่เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับหลังคุดครับพี่ เอาไป300ปูแหวน300แล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นพวกวัดเฉลิมพระเกียรติไหม เนี่ย ใช่ไหมสมเด็จเฉลิมพระเกียรติไหม หรือจะเป็นของหลวงปู่จันทร์วัดฉโลกหลำ แต่พระแบบดูง่ายมากนะครับพระดูง่ายมากเลยพี่ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ เหมือนเฉลิมพระเกียรติพี่พิมพ์นะพิมพ์ท่านจะเป็นแบบนี้เลยนะ เอา300นะครับ300แล้วก็องค์นี้ นี่องค์นี้อยู่ในกรอบวินเทจครับพี่มีรอยแปะทองด้วยนะนะครับน่าจะเป็นถ้ำเสือเหมือนกัน แต่อาจจะมีรอยซ่อมโบราณมาพี่มีรอยคราบทองด้วยนะ คราบทองเก่าอยู่ในเลี่ยมวินเทจครับพี่ดูคราบทองเนี่ย คราบทองเก่าเลยเก่าแบบเดิมๆเลยพี่อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะ ถ้ำเสือเหมือนกันอยู่ในเลี่ยมเอา300หลวงพ่อเงินรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่องค์นี้ฟอร์มสวยสมบูรณ์แบบนะครับขอเลขมงคลก่อนจบรายการนะครับขอเลขมงคลเลยพี่นะครับนิยมครับพี่นะครับนิยมปางคารเลย 100% เลยดูเนื้อแบบเหลืองอมเขียวแบบสาๆเลยพี่เอ้ย นี่ดูรอยช่อรอยเดือยเดิมๆจริงๆขอ900 บาทนะพี่นะครับเลขมงคลรายการสุดท้ายของเรานะครับในชุดเช้านี้นะครับเป็นชุดพระเหมาบ้าน นะครับผมเอา900 บาทนะครับเลขมงคลต้อนรับรายการสุดท้ายซะหน่อย900 บาทนะครับเช้านี้พี่ๆคัดก็ได้เลยนะครับชอบองค์ไหนพี่โทรหาผมนะครับพร้อมที่จะเก็บไว้ให้เสมอนะครับเก็บเงินปลายทางนะพี่นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ